ดาราสาวเปิดชีวิตต้องสู้แต่เด็กวันนี้ภูมิใจซื้อบ้าน60 ล้านให้พ่อได้แล้ว ดาราสาวใหม่สุคนธวาควงคุณพ่อปัญญามาเปิดเผยนาทีบีบหัวใจคุณพ่อมีอาการบ้านหมุนล้มหัวฟาดหัวอกคนเป็นลูกสะเทือนใจขนาดไหน และขอเคลียร์ปมในใจที่ติดค้างกับคุณพ่อเป็นครั้งแรกทุกประเด็นในรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 คุณพ่อมีบ้านราคา60 ล้านอยากไปอยู่กับคุณพ่อ คุณพ่อ ลูกสาวซื้อให้ครับ บ้านหลังนี้คุณพ่ออยู่มากี่ปีแล้ว คุณพ่อ 2 ปีได้แล้วครับนึกไม่ถึงว่าใหม่จะซื้อให้พ่อใหญ่ขนาดนี้ใหม่บอกว่าซื้อให้พ่อนะบ้านหลังนี้พ่อภูมิใจมาก บ้านใหม่กับบ้านเดิมคุณพ่อชอบอยู่ตรงไหนมากกว่ากัน คุณพ่อ บ้านหลังเดิมพ่ออยู่มา 30 ปีมันก็ต้องมีความผูกพันบ้างใหม่อยากจะให้พ่ออยู่ในสิ่งที่ดีกว่าเดิมใหม่ก็พามาดูบ้านก่อนว่าเป็นยังไงใหญ่สุดๆในหมู่บ้านนี้แล้วครับ ใหม่ห่วงพ่อยิ่งกว่าแฟน ใหม่ ห่วงและห่วงมากๆด้วยการที่คุณพ่อจะคิดว่าตัวเองวัยรุ่นตลอดเวลาคิดว่าตัวเองยังไม่ถึง 75 คิดว่าตัวเอง 60 กว่าชับรถ100กว่าเกือบ 200 แต่งตัววัยรุ่นกระฉับกระเฉงก็เลยห่วงในเรื่องที่เขาชอบด้วยคิดว่าแข็งแรง กลัวล้มเลยบอกพ่อว่าพ่อต้องรับให้ได้นะว่าตอนนี้รู้แหละกายข้างนอกมันแข็งแรงแต่ข้างในมันต้องตามอายุมัน 75 แล้วพ่อก็บอกว่าพ่อยังไหวจะอยู่ยันหลานบวชห่วงเรื่องสุขภาพมากกว่า เวลาคุณตาเล่นกับหลานหลานมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราใจฟูมาก ใหม่ ทุกครั้งเวลาเขาอยู่บ้านเขาจะช่วยเลี้ยงหลานไม่ค่อยได้แต่ช่วยเล่นกับหลานได้แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่ชินะลูกคนโตเขาแกล้งชีต้ามาตีมั่งมาผลักมั่งคุณตาเขาก็มองสองคนนั้นอยู่มองพี่ชายแกล้งน้องสาวไม่รู้เขาคิดอะไรเขามองแล้วก็พูดออกมาว่าโดนพี่เก่งเขาแกล้งหรอครับพี่เก่งคือพี่ชายของใหม่ที่ชื่อว่าเก่งเขาเหมือนกับย้อนความทรงจำไปเห็นภาพว่าชินะคือพี่เก่งชีต้าคือน้องใหม่มันเลยทำให้เรารู้สึกขนลุกและจุกอกว่าเขานึกถึงเราตอนเด็กๆนึกถึงความสุขและนึกถึงบรรยากาศในการแกล้งกันเราก็เลยรู้สึกว่าความทรงจำของลูก 42 ปีแล้วเขายังจำได้ไม่มีวันลืมเลยทำให้เรารู้สึกว่าเขาคงนึกถึงเรื่องเก่าๆของเราเนอะเวลาเราป้อนข้าวลูกเขาคงนึกถึงตอนที่เขาป้อนข้าวเราตอนนั้นเรานึกถึงลูกเราจริงๆหรือว่ามันไปเอง คุณพ่อไปเองครับฝังในใจบ้างเพราะว่าตอนเล็กๆพี่ชายกับน้องสาวเป็นธรรมดาพี่ชายชอบแกล้งน้องภาพก็จะเหมือนชินะกับชีต้าเหมือนกันตามธรรมดาเด็กๆอยากรู้ว่าภาพณตอนนี้ลูกสาวคนนี้โตแล้วแต่ว่าภาพความทรงจำในหัวที่ยังเห็นเขาเป็นเด็กน้อยมันยังชัดเจนขนาดไหน คุณพ่อยังชัดเจนทุกวันเหมือนเป็นลูกคนเล็กตลอดไป ใหม่พูดกับพ่อตลอดว่าพ่อใหม่ 42 แล้วนะใกล้จะ 50 แล้วนะพ่อก็ยังมองเราว่าเหมือนเพิ่งไปโรงเรียนภูมิหลังของใหม่คือคุณพ่อกับคุณแม่เลิกกันตั้งแต่ตอนที่ใหม่อายุ 3 เดือนเพราะฉะนั้นใหม่ก็จะไม่เคยเห็นหน้าคุณแม่อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าในรูปคุณพ่อจะทำหน้าที่แม่และพ่อในคนเดียวกันเขาเลยค่อนข้างผูกพันและมีประสบการณ์กับเราค่อนข้างเยอะเห็นว่าคุณพ่อเก็บรายละเอียดเก่งมากเรื่องไหนบ้าง คุณพ่อเกี่ยวกับบันทึกความทรงจำของใหม่พ่อจะพยายามรวบรวมเก็บไว้บางอย่างใหม่เขาไม่เคยเห็นไม่เคยรู้พ่อก็เก็บไว้ก็มีบันทึกเล็กๆของใหม่พ่อก็เก็บมาบ้างมันมีคุณค่ามากใหม่ไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม ใหม่จำไม่ได้เลยกับสมุดเล่มนี้ลืมมันไปแล้วสาบานต่อหน้าไฟว่าเราไม่เคยเห็นเลยถ้าพ่อบอกว่า 6-7 ขวบนี้คือ 42 เพิ่งมาเห็นครั้งแรกสิ่งที่เราน้ำตาไหลคือมันทำให้เรารู้สึกว่าบางอย่างที่เราคิดว่าไม่มีค่าแต่มีค่าสำหรับเขาแต่ในบางเรื่องที่เรามองข้ามเขาไปมันมีค่าสำหรับเขามากแต่เราไม่ใส่ใจเท่าที่เขาใส่ใจเราขนาดนี้ทุกวันนี้เรายังไม่ได้ให้ลูกของเราทำขนาดนี้เขาอาจจะยังเขียนไม่เป็นได้แต่มันกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาทำมันทำให้เราตื้นตันใจ อันนี้จะทิ้งขยะก็ได้แต่เขาเก็บขึ้นมาแล้วมองว่ามันมีคุณค่าสำหรับเขา อันนี้เขาเป็นผู้ชายที่น่ารักจังเลยเป็นพ่อที่ดีของเราจังเลยเป็นพ่อที่ใส่ใจในรายละเอียดจังเลยมีเรื่องที่เป็นปมในใจใหม่ที่อยากจะทำให้พ่อแต่ยังไม่ได้ทำคือเรื่องรถคือยังไง ใหม่คือบ้านใหม่เรียกว่าเป็นคนที่ไม่ได้รวยต้องบอกว่าก็หาเงินใหม่จำได้ว่าใหม่หาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองตั้งแต่10 กว่าไปประกวดนู่นประกวดนี่ขึ้นเวทีนั้นเวทีนี้หาเงินแล้วก็บอกคุณพ่อว่าเราจะหาเงินส่งตัวเองเรียนพ่อไม่ต้องจ่ายค่าเทอมอะไรแล้วเราก็ไม่มีบ้านดีๆบ้านเราที่อยู่สมัยก่อนจะเป็นบ้านไม้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าบ้านไม้ไม่ดีบ้านไม้สำหรับทุกคนดีและอบอุ่นอยู่แล้วแต่สำหรับใหม่รู้สึกว่าอยากให้ศักยภาพคุณภาพชีวิตครอบครัวหรือพ่อปัญญาของใหม่มันดีกว่าคำว่าบ้านไม้มันก็เลยเป็นเหตุที่เราคิดในใจทำงานซื้อบ้านเก็บตังจะต้องให้พ่ออยู่บ้านหลังใหญ่ 50-60 ล้านให้ได้อันนั้นคือ1 point และมันก็ทำได้อยากให้เขาตายคาอ้อมแขนเราอยากให้เขาตายคาบ้านที่เราซื้อให้อยากให้เขาตายคาสายตาที่เราดูแลเขาอันนี้จบไปหนึ่งเรื่องแต่เรื่องที่สองรถก็เหมือนกันสมัยก่อนเนาะไม่มีรถไม่มีเลยไปไหนก็ลำบากคุณพ่อได้รถมาคันหนึ่งเป็นรถจากคุณอาซึ่งไม่ใช่รถมือสองที่จะต้องตกมาอยู่ในที่ของเขาเป็นมือสามมือสี่มือห้าแล้วมันเป็นรถที่เก่ามากๆแล้วเก่าแบบแทบจะขับไม่ไหว ล้อจะหลุดเกียร์จะพังพวงมาลัยก็จะหลุดแต่เขาต้องเอาแล้วซื้อด้วยราคาหลักหมื่นเราก็เลยรู้สึกว่าพ่อต้องยอมขนาดนี้เลยหรอเพื่อที่จะได้ขับรถไปรับไปส่งเราแล้วทำให้ครอบครัวมีความสุขมันก็เลยเป็นภาพฝังใจว่าฉันจะต้องซื้อรถให้พ่อให้ได้ โดยที่ต้องเป็นรถเบนซ์ไม่ได้บอกว่ารถยี่ห้ออื่นไม่ดีแต่หมายถึงว่ามันเป็นความรู้สึกขององค์แต่ละบุคคลใช้คำว่าที่สุดที่จะทำให้พ่อภูมิใจก็เลยเก็บตังค์แล้วซื้อรถเบนซ์ให้กับพ่อมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าฉันไม่มีอะไรพ่อไม่มีอะไรฉันจะต้องทำให้พ่อมีให้ได้บ้าน60ล้านรถเบนซ์ฉันทำมาแล้วพ่อไม่เคยขอบ้านหลังละ60ล้านพ่อไม่เคยขอรถเบนซ์พ่อไม่เคยขออะไรจากลูกคนนี้พ่อไม่เคยอยากได้ด้วยแต่เราอยากทำให้เขาเองเพื่อเป็นการทำให้เขาหายเหนื่อยเพราะคนคนนี้ไม่เคยพูดคำว่าเหนื่อยออกมาจากปากเขาเลยจนใหม่อายุ42แต่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ความกตัญญูนะเพราะบางคนจะรู้สึกว่ากตัญญูไม่ต้องตอบแทนด้วยบ้านหรือรถเรามีความสุขแล้วก็สะดวกแบบนี้คุณพ่อรู้สึกยังไง คุณพ่อมีความสุขที่สุดเพราะว่าใหม่สุดๆกับพ่อทุกอย่างที่ให้พ่ออย่างรถเบนซ์พ่อนึกไม่ถึงว่าใหม่ซื้อให้พ่อวันแรกที่เซอร์ไพรส์พ่อก็นึกไม่ถึงเหมือนกันใหม่วันแรกที่เซอร์ไพรส์จำได้ปิดตาแล้วก็หลอกเขาว่าก้าวข้ามคลองมุดมุดแต่มันไม่มีพ่อเปิดตามาเป็นยังไง คุณพ่อเปิดตามาถึงได้รู้ว่าเป็นรถเบนซ์หรูหราเลยพ่อรู้สึกตื้นตันใจพูดไม่ถูกเลยลูกสาวเราสุดๆกับพ่อขนาดนี้เลยหรอวันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรให้คุณพ่อใหม่คือจริงๆแล้วคุณพ่อเขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรด้วยตัวเองเขาชอบกระเป๋าทำมือเขาก็ทำกระเป๋าขายเพื่อนก็ออเดอร์เขาจะรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ทำแล้วก็ขายได้เงินเหมือนกับช่วยลูกหาเงินก็ดีแล้วคุณพ่อเขาจะได้สมองไม่นิ่งเขารู้สึกมีคุณค่าแต่เวลาเขาทำแล้วเขาใช้ใบไหนเขาก็จะใช้ใบนั้นอยู่ตลอดเวลาใบนั้นมันก็จะเก่ามาเคอะมากเราอยากให้เขาใช้ของดีๆอย่างที่เราบอกวันนี้เป็นวันเกิดพี่ต้นเราก็เลยซื้อของขวัญให้วันเกิดพี่ต้นเป็นของแบรนด์เนมแล้วใหม่จะคิดอยู่ตลอดเวลาฉันกินอะไรฉันต้องให้พ่อกินสิ่งนั้นเรากินมื้อละเป็นพันเป็นหมื่นพ่อฉันต้องได้กินมื้อละเป็นพันเป็นหมื่นฉันไปเที่ยวไหนฉันจะไม่ไปคนเดียวหรือไปกับครอบครัวพ่อแม่ลูกฉันจะเอาพ่อไปด้วยให้พ่อได้กินดีอยู่ดีเหมือนที่ฉันทำไม่ใช่ฉันกินหรูอยู่สบายพ่อกินข้าวไข่ดาวอันนี้ไม่เหมือนกันค่ะพอใหม่ซื้อของขวัญวันเกิดให้พี่ต้นเป็นแบรนด์เนมมันทำให้ใหม่ฉุกคิดว่าแล้วพ่อฉันล่ะใช้อะไร แล้วพ่อฉันใช้กระเป๋าอะไรขาดหรือเป็นยังไงเราไม่ได้บอกสิ่งนี้ไม่ดีกระเป๋าหนังที่พ่อทำมือเองแต่มันเป็นความรู้สึกผิดทางใจว่าถ้าฉันซื้อให้สามีแล้วฉันไม่ซื้อให้พ่อมันดูไม่ดีมากๆเราก็เลยคิดว่าซื้อกระเป๋ามาให้คุณพ่อดีกว่ากระเป๋าแบรนด์เนมใหม่จะมีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าฉันใช้อะไรดีๆพ่อฉันต้องได้ใช้ถ้าฉันได้กินอะไรดีๆพ่อฉันต้องได้กินฉันไปเที่ยวไหนแพงๆพ่อฉันต้องได้เที่ยวใหม่จะไม่ไปส่วนตัวเลยเวลาพี่ต้อนอชวนใหม่ไปไหนในวันอาทิตย์ใหม่จะบอกว่าใหม่ไม่ไปวันอาทิตย์เพราะคุณพ่อไม่อยู่ให้ไปวันที่คุณพ่ออยู่ดีกว่าไหมคือวันเสาร์ใหม่เป็นคนที่รักพ่อมากและแคร์พ่อมากกลัวพ่อไม่มีความสุขอันนี้ซื้อมาไม่ได้จะสร้างภาพในรายการนี้แต่ใหม่ซื้ออยู่แล้วใหม่ไม่ได้ปลูกฝังให้คนมีอายุหรือคุณพ่อใช้ของแบรนด์เนมหรือว่าหรูหราติดฟุ่มเฟือยใหม่ต้องบอกก่อนว่าใหม่หาเงินมาหนักมากเหนื่อยมากๆกับการทำธุรกิจสินค้าของตัวเอง มันไม่ผิดหรอกค่ะที่จะทำให้คนในบ้านเรามีความสุขด้วยการที่เราจะซื้อของให้เขาด้วยเงินของเราเอง คุณพ่อ นึกไม่ถึงว่าใหม่จะสุดๆกับพ่ออีกครั้งหนึ่งรู้ว่าใหม่ทำทุกอย่างเพราะรักพ่อดูแลทุกอย่างเพราะรักพ่อพ่อรู้หมด บอกความในใจกับคุณพ่อ ใหม่ รักพ่อขอบคุณที่พ่อดูแลทุกอย่างสิ่งหนึ่งที่ใหม่จะทำอยู่เสมอเลยถ้าใหม่รู้สึกว่าใหม่ไม่ค่อยโอเคกับตัวเองใหม่จะรู้สึกว่าอันนี้ไม่ต้องเอาไปหาพระที่ไหนไม่ต้องไปเจิมหน้า หรือลงณที่ไหนใหม่ จะให้เท้าพ่อมาเจิมที่หน้าใหม่อยู่ตลอดเวลาล้างเท้าพ่อให้พ่อเหยียบหัวให้พ่อให้พรใหม่รู้สึกว่าไม่ต้องไปหาพระไม่ต้องไปทำอะไร แต่เราเป็นมงคลแน่แล้วเราก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วกินน้ำล้างเท้าอาบน้ำล้างเท้า เอาเท้าพ่อมาเจิมเราดีกว่าที่เราไปพรมน้ำมนต์เก้าวัดเราต้องเลี้ยงดูแลพ่อให้ดี ดีกว่าที่เราไปใส่บาตรอะไรต่างๆนานา